และโมเชไปและกล่าวถ้อยคำเหล่านี้แก่อิสราเอลทั้งหมด และเขากล่าวแก่พวกเขาว่าข้าพเจ้าอายุ120 ปีในวันนี้ข้าพเจ้าไม่สามารถออกไปและเข้ามาได้อีกแล้ว และยาฮูอาได้ตรัสแก่ข้าพเจ้าว่าเจ้าจะไม่ข้ามยาเดนนี้ ยาฮูอาเอโลฮิมของท่านเองกำลังข้ามไปข้างหน้าท่านพระองค์จะทำลายประชาชาติเหล่านี้ต่อหน้าท่านและท่านจะยึดครองพวกเขายาฮูชาเองกำลังข้ามไปข้างหน้าท่านดังที่ยาฮูอาได้ตรัส และยาฮูอาจะทำแก่พวกเขาดังที่พระองค์ทำแก่สีโฮนและแก่โอจีกษัตริย์ของชาวอาโมไรต์และแผ่นดินของพวกเขาเมื่อพระองค์ทำลายพวกเขา และยาฮูอาจะมอบพวกเขาแก่ท่านและท่านจะทำแก่พวกเขาตามบัญญัติทั้งหมดที่ข้าพเจ้าได้บัญชาท่าน จงเข้มแข็งและกล้าหาญอย่ากลัวหรือหวาดกลัวพวกเขาเพราะยาฮูอาเอโลฮิมของท่านผู้ที่ไปกับท่านพระองค์ไม่ทรงทำให้ท่านล้มเหลวหรือทอดทิ้งท่าน และโมเชเรียกยาฮูชาและกล่าวแก่เขาต่อหน้าอิสราเอลทั้งหมดว่า จงเข้มแข็งและกล้าหาญเพราะเจ้ากำลังไปกับประชาชนนี้สู่แผ่นดินที่ยาฮูอาได้ปฏิญาณแก่บรรพบุรุษของพวกเขาที่จะให้แก่พวกเขาและเจ้าจะให้พวกเขาได้รับมรดก และยาฮูอาผู้ที่ไปข้างหน้าเจ้าพระองค์เองอยู่กับเจ้าพระองค์ไม่ทรงทำให้เจ้าล้มเหลวหรือทอดทิ้งเจ้าอย่ากลัวหรือท้อแท้ และโมเชเขียนโตรานี้และมอบให้แก่ปุโรหิตบุตรชายของเลวีผู้ที่หามหีบพันธสัญญาของยาฮูอาและแก่ผู้อาวุโสทั้งหมดของอิสราเอล และโมเชบัญชาพวกเขาว่าในตอนท้ายของ7 ปีในเวลาที่กำหนดปีแห่งการปลดปล่อยในเทศกาลเต็นท์ เมื่ออิสราเอลทั้งหมดมาเฝ้ายาฮูอาเอโลฮิมของท่าน ในสถานที่ที่พระองค์ทรงเลือกจงอ่านโตรานี้ต่อหน้าอิสราเอลทั้งหมดให้พวกเขาได้ยิน จงรวบรวมประชาชนทั้งชายและหญิงและเด็กเล็กและคนต่างด้าวที่อยู่ภายในประตูเมืองของเจ้าเพื่อให้พวกเขาได้ยิน และเรียนรู้ที่จะเกรงกลัวยาฮูอาเอโลฮิมของเจ้าและระวังที่จะปฏิบัติตามพระวจนะทั้งหมดของโตรานี้ และลูกหลานของพวกเขาที่ยังไม่รู้จักควรได้ยินและเรียนรู้ที่จะเกรงกลัวยาฮูอาเอโลฮิมของเจ้าตราบเท่าที่เจ้าอาศัยอยู่ในแผ่นดินที่เจ้ากำลังข้ามยาเดนไปเพื่อครอบครอง และยาฮูอาตรัสกับโมเชว่าดูเถิดวันแห่งการตายของเจ้าใกล้เข้ามาแล้ว จงเรียกยาฮูชาและนำตัวมาในพลับพลาแห่งการประชุมเพื่อเราจะสั่งเขาและโมเชกับยาฮูชาก็ไปนำตัวมาในพลับพลาแห่งการประชุม และยาฮูอาปรากฏที่พลับพลาในเสาเมฆและเสาเมฆนั้นหยุดอยู่ในประตูของพลับพลา และยาฮูอาตรัสกับโมเชว่าดูเถิดเจ้าจะไปนอนกับบรรพบุรุษของเจ้าและประชาชนนี้จะลุกขึ้นและเล่นชู้ตามผู้มีอำนาจของคนต่างด้าวในแผ่นดินที่พวกเขาจะเข้าไปและจะทอดทิ้งเราและทำลายพันธสัญญาของเราที่เราได้ทำกับพวกเขา แล้วความโกรธของเราจะลุกโชนต่อพวกเขาในวันนั้น และเราจะทอดทิ้งพวกเขาและซ่อนหน้าของเราจากพวกเขาและพวกเขาจะถูกทำลายและความชั่วร้ายและความทุกข์ยากมากมายจะมาถึงพวกเขาและจะมีการกล่าวในวันนั้นว่ามิใช่หรือที่เอโลฮิมของเราไม่อยู่ท่ามกลางเรา ความชั่วร้ายเหล่านี้จึงมาถึงเรา และเราจะซ่อนหน้าของเราในวันนั้นอย่างแน่นอนเพราะความชั่วร้ายทั้งหมดที่พวกเขาได้กระทำเพราะพวกเขาจะหันไปหาผู้มีอำนาจอื่น และบัดนี้จงเขียนเพลงนี้สำหรับตัวเจ้าเองและสอนแก่ลูกหลานของอิสราเอลจงใส่ไว้ในปากของพวกเขาเพื่อเพลงนี้จะเป็นพยานของเราต่อลูกหลานของอิสราเอล และเราจะนำพวกเขาไปยังแผ่นดินที่มีน้ำนมและน้ำผึ้งไหลบ่าซึ่งเราได้ปฏิญาณแก่บรรพบุรุษของพวกเขาและพวกเขาจะกินและอิ่มหนำและอ้วนพีแล้วจะหันไปหาผู้มีอำนาจอื่น และปรนนิบัติพวกเขาและดูหมิ่นเราและทำลายพันธสัญญาของเรา และจะเป็นเมื่อความชั่วร้ายและความทุกข์ยากมากมายมาถึงพวกเขาเพลงนี้จะตอบต่อหน้าพวกเขาเป็นพยานเพราะจะไม่ถูกลืมในปากของเชื้อสายของพวกเขาเพราะเรารู้ความคิดของพวกเขาที่กำลังก่อรูปในวันนี้ แม้กระทั่งก่อนที่เราจะนำพวกเขาไปยังแผ่นดินที่เราปฏิญาณจะให้พวกเขา และโมเชเขียนเพลงนี้ในวันเดียวกันนั้นและสอนแก่ลูกหลานของอิสราเอล และพระองค์ทรงสั่งยาฮูชาบุตรชายของนูนและตรัสว่าจงเข้มแข็งและกล้าหาญเพราะเจ้าจะนำลูกหลานของอิสราเอลเข้าไปในแผ่นดินที่เราปฏิญาณแก่พวกเขาและเราเองจะอยู่กับเจ้า และเหตุการณ์เป็นไปว่าเมื่อโมเชเขียนพระวจนะของโตรานี้ ในหนังสือจนเสร็จสมบูรณ์ โมเชสั่งแก่ชาวเลวีทีผู้ที่แบกหีบพันธสัญญาของยาฮูอาว่า จงเอาหนังสือโตรานี้และวางไว้ข้างหีบพันธสัญญาของยาฮูอาเอโลฮิมของเจ้าและจะอยู่ที่นั่นเป็นพยานต่อสู้เจ้า เพราะเราเองรู้ความกบฏและความดื้อรั้นของเจ้าดูเถิดขณะที่เรายังมีชีวิตอยู่กับเจ้าในวันนี้เจ้าได้กบฏต่อยาฮูอาแล้วจะมากเพียงใดหลังจากการตายของเรา จงรวบรวมผู้อาวุโสทั้งหมดของเผ่าพันธุ์ของเจ้าและเจ้าหน้าที่ของเจ้ามาหาเราเพื่อเราจะพูดคำเหล่านี้ให้พวกเขาฟังและเรียกฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลกมาเป็นพยานต่อสู้พวกเขา เพราะเรารู้ว่าหลังจากการตายของเราเจ้าจะทำความเสื่อมทรามอย่างมาก และหันเหกจากทางที่เราได้สั่งเจ้าและความชั่วร้ายจะมาถึงเจ้าในวันสุดท้ายเพราะเจ้าทำสิ่งที่ชั่วร้ายในสายตาของยาฮูอาเพื่อยั่วยุพระองค์ด้วยการกระทำ ดังนั้นโมเชจึงพูดให้ที่ประชุมทั้งหมดของอิสราเอลฟังคำของเพลงนี้จนเสร็จสมบูรณ์